ครับพี่น้องสวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดอิหยังนะแม่
ว่าจะย้อมฝือย้อมกกนี่ล่ะจ้า
โอ้ว่าสิย้อมกกย้อมผือนี่เนาะ
จ้า
ต้มน้ำให้มันเดือดๆก่อนบ่
แม่น
โอ้ ให้มันร้อน
เดี๋ยวนี้บ่ทันได้ย้อมได้เลย
ๆโอ้ให้มันเดือดๆก่อนเนาะครับ
จ้า เออ โอ้ยค่อยค้าตามสัตว์
เมื่อบ่ได้โรงเรียน
อันยังอยู่ได้คู่หั่น
แม่ขายหยัง
มะเงาะมะเงาะ
โอ้
มะเงาะบ้านเฮามะเงาะธรรมชาติเด้อ
โอ้
มาแล้ว
แม่ขายบักงอเนาะ
เออ
เออ
บานกะวานธรรมชาติ
เออ ครับผม
บ่ได้ปรุงแต่งบ่ได้ใส่ปุ๋ยหวานเขา ใส่ขี้งัวขี้ควายธรรมดาเฮา มาไว้กิน
เอา ว่าไว้ว่าได้กินย้อมผือเนาะเดี๋ยวประเด็นที่พาติดตามแม่ตุ๋น เพิ่นย้อมเวลาเพิ่นย้อมเนาะพี่น้องเนาะ
หม้อฟดพุ่นแล้ว
เออหม้อหม้อมันฟดมันเดือดเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้มันบ่ทันละฟดบ่ทันพุ่งเลย
หม้อฟด เออ หม้อมันฟดมันเดือด
เอ อ
พี่น้องบัด
ห้าสอง
บัดนี้เพิ่นก็จะเอากกไปลงเนาะ
สองที่ได้
ครับพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็จะเอากกเอาผือเออกกเอาผือ เอาผือไปลงหม้อเนาะบัดนี้เนาะ สิย้อมสีหยังแม่น
ไม่ย้อมสีเขียว
อันนี้ย้อมสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อเพิ่นบอกอันล้างหม้อให้แม่เพิ่นเอามาค้างโลดแล้วก็
จะเทสีลงนี่เลยบ่
เทสีลงนี่เลยลูกนี่
โอ้ยบ่เห็นบัดเอาเทสีลงเนาะ
โอ้แม่จะเอาลงอีกลูก สีนี้ยังบ่ทันระเบิดได้ล่ะ
โอ้ม้วนม้วนลงสิเลยบ่
แม่น
หักกระซ้างมัน
แม่หวดน้ำแล้วบ่หักดอกลูก
โอ้
หวดไว้ให้มันอ่อน
เพิ่นเอาน้ำหวด ผือไว้
หวดมือไว้
ให้มันอ่อน ให้มันอ่อนแล้วเราจังมาย้อมเนาะ
แม่น
เฮาลงโดนไปได้นี่
จักหน่อยก็เอาขึ้นเลยนี่
อืมพี่น้อง มันย้อมสีเขียวนะย้อมใส่ปิดเนาะ อืม วิธีย้อม ผือเพิ่นนะ
พ่อมาเข้ากล้องนะ
โอ้วันนี้เพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะโอ้สิลงหญ้าเลยบ่
แม่น
มันบ่ติดมือเจ้าติ
ก็บ่ค่อยติดเท่าใดเด้อล่ะลูก
โอ้มันสิติด
บัดนี้เฮาก็ล้างเลย
มันสิติดผือเออเฮาไปล้างอีกบ่เนี่ย
ล้างมือเฮาแล้ว
โอ้ว่ามันเอา กกไปล้างเนาะ โอ้ว่ามันเอาผือไปล้างบ่ล้างเนาะ
บ่
ตากแดดเลยเนาะ เออเฮาตากแบบนี้ขี้ฝุ่นก็บ่ติดบ่
บ่
อืม โอ้พี่น้องแดดกำลังออกเนาะ ย้อมสีเขียวย้อมจักมัดมัน
แล้วแต่มันจืดมันบ่จืดนั่นแหละลูก มันเลยกำหนดบ่ได้บางทีก็ได้เจ็ดแปดกรัม
โอ้ โอ้ขอตัว
จุ่มเอาจุ่มเอาโลดนะ
ขอตัวให้น้ำเดือดเนาะ
แม่น
น้ำบ่เดือด มันสิบ่ติด เออเพิ่นก็เอาไว้จังซี่นะ ย้อมสีได้แน่มัน
แม่ที่ย้อมสีชมพู กับสีเขียวเท่านี้แหละ
โอ้ย้อมสองสีเนาะ
แม่น
สีเขียวกับสีชมพู ย้อมแล้วเพิ่นก็สิตากแดดปั๊บแล้วเนาะพี่น้อง มันแห้งเลยบ่แม่
อืม
อืม
ให้มันแห้งเลยแล้ว
ครับพี่น้องมาเบิ่งแม่ตุ๋นเพิ่นย้อมกกเนาะ ย้อมผือวิธีย้อมเพิ่นเพิ่นก็ดังไฟ ดังไฟให้มันเดือด น้ำเดือดแล้วเพิ่นจั่งเอากกลงเอาสีลง เอาสีลงน้ำเดือดแล้วก็สีลง ก็สั่นถ้าน้ำบ่เดือดมันจะบ่ติดเนาะพี่น้อง
บ่ติดแล้ว
อืม นี่ก็สีเขียวบ่
สีเขียว
อืมซองละห้าบาทพี่น้อง สีย้อมกกเนาะ พ่อตาหวันคือบ่มาย้อมแหน่พระเอกไหม เพิ่นก็ใส่สีลงไปคือใส่หน่อยแต่
เออมันมีอยู่แล้วสีอยู่ใต้นั่นนะลูก
โอ้ใส่ซะหน่อยบ่ เอาคุณพ่อแต่งตัวรอแต่สวัสดีครับ
ใส่เทื่อละน้อย
เอา
เออสิมาย้อมผือมื้อนี้
เออเอาย้อมสู่แฟนคลับเบิ่งดู เอฟ ซี เบิ่งดู ย้อมสีเขียวนะ
สีหยังก็สีเขียวบ่
ย้อมสีเขียวก่อน
อ๋อนี่สีอยู่
โอ้ยอันนี้บ่ทันละย้อมเด้หันเธอฝือเก่า
ย้อมมันทำไม
เดี๋ยวจังย้อมสีอื่น
อืม แม่ตุ๋นย้อมพ่อหวันตากปะ
อันนี้มันสีอ่อนสีละเอียดอ่อนบ่คือสีนั่น
อืม
สีแดงสีชมพูมันจะเข้มกว่า คือเขาบ่งามเขาเอาใส่ตัว ที่อันนั้นเนี่ยก็ สีเข้ม
อ๋อ
อันนี้มันเป็นสีจืดสีอ่อน
บ่
คือบ่งามเอามาย้อมมันก็ดำ
อืม
สีบ่งาม
ครับผัวกับเมียเพิ่น
สีชมพู
ยายกับตาเพิ่นซอยกัน ย้อมผือเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้พ่อหวันไปตากก่อน
ก็เอาฟือไปตากเด้อนั่น ก็ต้องบ่ายดอกมันเปื้อนมือตัวนี้ ไปเอาตัวพุ่นเลย
เอาไปตากใส่ไหม
เด้
โอ้เพิ่นจะไปตากห้าวนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะมาตากห้าวนี่
สีงามบ่พี่น้อง
สีเขียวอ่องต้องเลยเนาะ
อืม ตากตากก็มาตากห่มดอกว่า
เออเพิ่นก็จะตากนี่เนาะ ตากมันแห้งจักหน่อยนี่นะ เพราะว่าถ้าบ่แห้งแล้วมันก็สิ โอ้มันบ่ติดมือแล้วบ่พอนะติดอยู่บ่
อันไปในห้องนั้นแล้วสิบอกให้ติดมือเด้อลูก
โอ้มัน แสดงว่ามันแห้งไวอยู่เนาะ มันบ่ทันแห้งดอกตอนบ่ติดมือบ่ โอ้คือดีแต่ว่าสีเขาเอาหยังเฮ็ดวะ เอาสีหยังเฮ็ดวะ
บ่ได้ติดเลย
อืมบ่ติดมือเลยพี่น้อง ติดแตะกกเนาะ
มันติดแต่สูงพี่น้องพี่
โอ้มันสิติดพวกอันวัตถุบ่
อืม
มันสิบ่ติดอันคนเนาะ อืมแม่ตุ๋นเพิ่นก็เติมสีเรื่อยนะ อ่าพ่อหวันเพิ่นก็เอามาตาก เพิ่นซอยกันเฮ็ดนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังแดด อืม ครับวิถีชีวิต อิสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ครับวิธีเพิ่น ย้อมผือเนาะประเด็นมาถ่ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อ่อน เท่
อ่าสีอ่อนเขาเอิ้นสีอันเขียวอ่อนบ่
สีเขียวอ่อนนะนี่
สีเขียวอ่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ วันนี้เพิ่นก็สิย้อมสีชมพูนำบ่
แม่น
อืม
เอาซี่กำพันบ่อน
เอาหลายกว่าหั่นแหละเนาะยังสิได้เป็นสิบกว่าผืนคุณแม่
อืมถ้าสีกำนี่ได้ประมาณจักผืน
ได้ สี่ห้าผืนอยู่แล้วลูก
โอ้ได้หลายตัวนี้เพราะว่า
ว่ามาไปเสียเฮ็ดแขกอยู่สิ
เพราะว่าเอาไปสลับสีมันเนาะ
เออ
สลับสีอันซื่อ สีล่ะพี่น้องวิถีชีวิต
ไปตั้งอยู่หม้องมันห่มก็บ่ดัง
<laughs> เอานี่แหละมันจังบ่ไกลคน มันจังบ่ฮ้อน โอ้ยมันจังฮ้อน <laughs>
มานี่ก็คักขนาด
โอ้หมกอันนั้นเนาะ หมกลำไยพี่น้องผู้ใดปลูกทั่วต้น
พ่อนี่แหละ
เจ้าบ่ปลูกโอ้ยังได้กินอยู่เนาะ
ไม่เท่าตายแล้วก็มาปลูกนะมาเฮ็ดทาสให้ตาให้ยายเพิ่น
เออ ต้นใหญ่ปานใดเอามาปลูก
เบี้ยมัน
เบี้ยมันอ่าได้กินเสยเนาะพี่น้องแสดงว่าที่เราข้างเฮียนพอเด่นพอเด่นเอาไปปลูกก็สิได้กินนี่เนาะเจ้าของบ่ทันได้ตายดอกสิได้กินอยู่
เนี่ย
<laughs> เพราะว่าแต่พอหวันเราปลูกเราก็ได้กินเนาะ เราก็ยังยั่งอยู่ <laughs> มากันต้นก็ใหญ่แล้วเนาะ นี่หลายปีเลยนี่ ต้นบักลำไยใหญ่ซ้ำนี่ อยู่หน้าเฮียนเรายังใหญ่ครับ
อันนั้นยี่สิบกว่าปีแล้ว
ผู้ใดปลูกกัน
นี่ก็ปลูกคือกันนั่นล่ะ
อ่า
ถ้าปลูกนะว่ากินมากมันแล้วก็ทิ่มลงทิ่มลง
เออ เข้าไฟเข้าไฟ
ลงมัน หัวที่ละบัดนี้มันเกิดขึ้นแล้วเลยบ่ตัดมัน
อืม
มันเกิดหลายตลาดบัดนี้ก็เลยเอาลกมาปลูกนี่ต้นหนึ่ง
อืม ครับพี่น้องเสียงอยากรบกวนแหน่เล็กน้อยเด้อเพราะว่ามันอยู่ในบ้านเนาะดีแต่เพิ่นบ่บ่เปิดเพลงมื้อนี้ครับ มันก็ย้อมแบบนี้ล่ะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกัน
ลูกก็ได้
เอาก็ดำ ตรงนั้นแล้วแล้วเขาก็เผาตัวอันมุยน้ำ
แล้วแล้วฝนตกหามันมีน้ำโอ้ยโทรหาลูกก็ยังว่า
โอ้รถเลยรถเลย
รถเด้อลูก
เท่านั้นน่ะขาเดียวแค่นี้เอาขับไปเบิ่ง
<laughs> มันขับรถได้ติ
อืม
ไอ้คิวปวดแขวเลยพี่น้อง เออมาไกลเลย
จักสิเหยียบเบรกจักสิเหยียบคลัตช์จักสิเหยียบคันเร่งแล้วเนาะ
อืม เออ
ขาเดียวเลย
อืม ครับวิถีชีวิตเพิ่น วิธี
ใช่ไหม
ย้อมผือเนาะพี่น้องนะ มันก็ย้อมแบบนี้แหละใส่ปิด ย้อม โอ้ตอนนี้เด็กน้อยก็เลิกเรียนแล้วเนาะพี่น้อง
อ๋อ
เด็กน้อยก็ดังเลิกเรียน ผู้ใด นิ้วน้อย นิ้วน้อยก็สิเลิกมานะ ครับพี่น้องเพิ่นย้อมแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ สีเขียวอ่อนนะพี่น้อง สองตาแม่ตุ้นก็พอวันผมก็ช่วยกัน ย้อมผือเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เอา สีไทยเทใส่ไปน้ำเรื่อยๆแล้วก็คนไปน้ำเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสิย้อมสีเขียวหมดบ่แม่
เออ
อันนี้ย้อมสีเขียวหมดนะ
เริ่มกินมื้อแล้วได้ป่านนี้
เริ่มกินแล้วน้ำน้อยแล้ว จะใส่น้ำ
ถ้าน้ำหน่อยถ้าน้ำหน่อยสิกินมือบ่
แม่น
นะฮะ
โอ้
ใส่น้ำเท่า
ปานบ่กินมือ
เริ่มเขียวแล้ว
<laughs> ล้างออกอยู่
ก็
โอ้ใครโยนล้างออกนะ แต่กี้ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเอาสาดตัวนี้เราไปไว้วางไว้แล้วเพิ่นเอาข้าวเกรียบไปตากเนาะวันนี้มันติดข้าวเกรียบออกมาบัดนี้
อืม
ตะกี้ <laughs> สมัยก่อน อ่า
โอ้ยน้ำก็บ่ต้องท่วมเลย
อืม เพิ่นย้อมสีใหม่ก็น้ำเทใส่ใหม่แม่นบ่แม่
แม่น
เออ
เป็น อันนี้ก็ทานเบิดเบิ่งดูนี่เป็นเบิด
อืม
ใบมันหนานะ
ครับมันเห็นแล้วเพิ่นก็จะมาตาก ใส่หญ้าจังซี่นะพี่น้องให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเพิ่นก็เอาไปตากห้อยไว้พุ่นเนาะ ครับ ครับคลิปนี้พอเด่นก็จะไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะจังพ่อกับพ่อหวันก็เป็นตุ้นไม้ได้อพี่น้องเด้อ สวัสดีคร
สวัสัดีครับบ๊ายบ
บ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้
าย
ครับผมขอบคุณครับ
า